สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องมาดามบูDK คือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า กลับมาจากเมืองไทย ลงจากเครื่องมาก็เข้าป่าเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> คึดฮอดเห็ด ย้านเห็ดมันวายซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ เข้าป่าหาเห็ดกัน แต่ว่าก็บ่แน่เด้อ ป่าบ่เคยเข้า ป่าบ่เคยมา ก็สิไปย่างเลาะเบิ่งอีหยังเบิ่งสิล่ะจ้ะพี่น้อง ย่างเลาะ ว่ามันสิมีให้บ่เนาะ ย่างเบิ่ง โอ้ย คิดฮอดป่าพี่น้อง ไปเที่ยวเมืองไทย กลับมาย้านบ่ทันเห็ดว่าซั่น ย้านบ่ทันเห็ด ย้านเห็ดเบิดหีจาก ย้านเห็ดเบิดหีจากจ้ะพี่น้อง โอ้ย นี่ล่ะ ครั้งแรกของปี ครั้งแรกของปีจ้ะพี่น้อง ย่างไปนำกันจ้ะ กับป่า ปีแรกแหกหมานบ่น้อมื้อนี้ สิกลับกล้องให้พวกอันเจ้าเบิ่งทางเข้าป่าเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง ทางเข้าป่า ไปเข้าป่านำกัน ทิดยืน ทิดยืนมาเด้อ พาเข้าป่าเก็บเห็ด นกกระทา นกกระทาเพื่อนสาว ถ้าเกิดว่าดูอยู่ตอนนี้ก็พาเข้าป่าหาเห็ดเด้อจ้ะเด้อ นกกระทาเป็นเพื่อน ชอบหาเห็ดเหมือนกัน มาเด้อนกกระทา ไอ้สิพาเข้าป่าหาเห็ดเด้อมื้อนี้ ย่างไป เดินไปเรื่อยๆ มาฮอดป่าเห็ดแล้วจ้าพี่น้อง มาลุ้นกันเนาะจ้ะเนาะว่าสิหมานบ่มื้อนี้ สิหมานบ่มื้อนี้ มาลุ้นกันนะคะ มาเด้อ เข้าป่าเก็บเห็ดพี่น้อง
ป่าเห็ดทั้งนั้นคุณพี่ หาดีๆ เลย
นี่เบิ่งเห็ด เจ้าว่าเห็ดหยังงามๆ พี่น้อง กินได้อยู่เด้นี่ ถ้าบ้านเราเขาเรียกเห็ดไส้เดือนนั่นน่ะ นี่ นี่ อันนี้เพิ่นกินหมดละ เขาเรียกเห็ดไส้เดือน กินได้อยู่จ้ะพี่น้อง พอแล้วจ้าพี่น้องนี่ ดอกแรกแหกหมานจ้ะนี่ ดอกแรกแหกหมานจ้ะพี่น้องนี่ สวยๆเลย อวบๆ สวยจ้ะ สวยสวย เอาไปอันตัดขาทีหลังจ้ะพี่น้อง บ่ถนัดเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้ อู้ นี่ดอกใหญ่พี่น้อง ดอกใหญ่ ดอกใหญ่จ้ะพี่น้อง เบ่งๆเลยเนี่ย ตัวนี้ก็เฒ่าแล้วเนาะจ้ะเนาะ พู้นนี่ดอกหนึ่งพุ้น พุ้น อีกดอกหนึ่ง ดอกบักใหญ่หนึ่งจ้ะ จ้า มันเฒ่าแล้วอันนี้ เห็ดไข่มุกหลายจ้ะพี่น้อง เห็ดไข่มุกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ก็เห็ดไข่มุกจ้ะพี่น้อง อันนี้มันแก่แล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่มันก็แก่แล้วหลายหลายเห็ดไข่มุกพี่น้อง พุ้น เบิ่งเลยพุ้น แม่นเบิดเลยพุ้น นี่ พุ้นอีกพุ้น มีแต่เห็ดไข่มุกจ้ะพี่น้อง มันเฒ่าแล้วเนาะจ้ะเนาะ มันเฒ่าแล้วแม่ อันนี้ก็สวยอยู่พี่น้องนี่ นี่ก็งามอยู่จ้ะ พี่น้องเบิ่งนี่ อันนี้ใหญ่คัก โอ้ นี่ดอกใหญ่คักเด้อพี่น้องนี่ นี่อีกดอกหนึ่ง มีแต่เห็ดไข่มุกพี่น้อง แต่เห็ดไข่มุกจ้ะ เห็ดไข่มุกนี่ รสชาติมันสิคือเห็ดเฟืองบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ จะเหมือนเห็ดฟางบ้านเรานะคะ เพื่อนๆ แซ่บจ้ะพี่น้อง แซ่บแซ่บ มันสิออกหวานๆ เนาะจ้ะเนาะ อันนี้เห็ดเผิ้งเกาลักจ้ะพี่น้อง ได้แล้วดอกหนึ่ง นี่เห็ดเผิ้งเกาลัก เห็ดเผิ้งเกาลักจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เห็ดเผิ้งเกาลัก อันนี้ขามันขึ้นราแล้วจ้ะพี่น้อง ขามันขึ้นราแล้ว โอ้ย เบิ่งเนี่ยพี่น้อง เขาเจ้าย่างเหยียบเปเอ็ดเป็ด <laughs> โอ้ย เบิ่งเนี่ย เขาเจ้าย่างเหยียบเห็ดพี่น้อง เห็ดเปเอ็ดเป็ดเลย เบิ่งเนี่ย โอ้ย เป็นตาเสียดายพี่น้อง เขาเจ้าย่างเหยียบ โอ้ย นี่ ได้ดอกหนึ่ง เหลือดอกหนึ่งนี่จ้ะพี่น้อง ดอกนี้เพิ่นเหยียบเปเอ็ดเป็ด นี่ ได้ดอกหนึ่ง ได้ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง นี่ ดอกหนึ่ง อันขามันออก ฝังไว้ ได้เกิดได้คือเก่า นี่จ้ะ แบ่งคนละครึ่งกับอันนางถาด นางถาดกับนางลิ้นหมานั่นแหละ พุ้น เอาพุ้นแก่หมดละ พุ้นเฒ่าหมดละ อันนั้นเขาก็แก่หมดแล้ว เฒ่าหมดแล้วจ้ะพี่น้อง เอาบ่ได้แล้ว ป๊าด พี่น้องมาเบิ่งเห็ดอีหยังนี่ มันแม่นเห็ดอีหยังล่ะนี่พี่น้อง มันกินได้บ่นี่ คืองามแท้ เหมือนปะการังเลยจ้ะพี่น้อง เหมือนปะการังเลยจ้ะ เห็ดอีหยังน้อ เบิ่งนี่ หลายๆ พี่น้องเบิ่ง เยอะมากเลย เยอะมากเลยจ้ะเพื่อนๆ จ๋า พุ้นนะ เยอะมากเลย พุ้น เป็นก้อนเป็นโงนอยู่จ้ะ นี่ก็คู่แฝดจ้ะพี่น้อง มันบานแล้วเนาะจ้ะเนาะ มันบานเขาก็บ่เอาเด้อพี่น้อง เอาไว้ปีหน้า เอาไว้ให้เพิ่นขึ้นมาอีกปีหน้าเนาะจ้ะเนาะ สิเอาแต่อันตุ่มๆ โอ้ย ตัวนี้ขึ้นมากอะ มาช้าโพดพี่น้อง มาช้าโพด โอ้ย เขามาตัดเอาแล้ว โอ้ย เขามาตัดเอาแล้วพี่น้อง ว่างแท้พี่น้อง พี่น้องจ้า พี่น้องจ้า มาเบิ่ง ป๊าด มาเวอร์วังแท้เบิ่งนะ เห็ดไข่มุกจ้ะพี่น้อง แต่ดอกมัน ตัดขา เห็ดนี่แซ่บๆ เด้อพี่น้อง เขาจะเหมือนเห็ดฟางบ้านเรานะคะ คือเห็ดเฟืองบ้านเฮานี่ล่ะ เอาไปต้ม ต้มซดน้ำแซ่บๆ นี่ โอ้ย ยุง ได้แต่ดอกมัน ปิดท้ายรายการด้วยเห็ดผึ้งเกาลัดนะคะ เพื่อนๆ ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ เข้าป่าเก็บเห็ดนำกันจ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบายจ้ะ